ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษคู่ดึกที่สุดคืนนี้นะฮะ มากันเที่ยงคืนครึ่งครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะฮะ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ภาพรวมๆว่าแมนซิตี้บุกไปได้เปรียบเยอะเลยครับ ไม้กั้นนี่ต้องเรียกว่า สองจุดศูนย์ นิวคาสเซิลนะฮะ restart ในพรีเมียร์ลีกได้สวยฮะเก็บ สี่ แต้ม จากการเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สามศูนย์ แต่วันนั้นเชฟยูก็เหลือ สิบ ตัวด้วยนะฮะ จอห์นเอแกนโดนไล่ออก เอ่อแล้วก็เสมอวิลล่าในบ้านนะฮะ หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้มี สามสิบเก้า แต้มนิวคาสเซิลไม่ตกชั้นแน่นะฮะ เพราะฉะนั้นพวกเขาใส่ในบอลถ้วยได้แบบสุดเหวี่ยงเลยครับ เช่นเดียวกับแมนซิตี้นะฮะอ่าพรีเมียร์ลีกจบไปแล้วสำหรับพวกเขาอ่ารอลุ้นว่าจะโดนแบนไม่โดนแบน แต่บอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ ครับ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกที่เหลือแมนซิตี้ก็สู้แบบถวายหัวเหมือนกันนะฮะ พวกเขาชนะอาร์เซนอลในบ้าน สามศูนย์ ชนะเบอร์ลี่ ห้าศูนย์ แล้วก็ออกไปแพ้เชลซี ยื่นแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลไปนะฮะ คู่นี้เกมรุกสู้กันไม่ได้นะนิวคาสเซิลในลีกเพิ่งจะยิงไป ยี่สิบเก้า ประตูจาก สามสิบเอ็ด เกมแมนซิตี้ยิง เจ็ดสิบเจ็ด ฮะมากที่สุดในลีก มากกว่าลิเวอร์พูลอีกนะฮะ ก็เอาจริงเอาจังด้วยครับ ราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเชซุส ริยาดมาเลส แบร์นาโดซิลวา เควินเดอบรอย แม้ว่าจะไม่มีกูไนเกโรแต่นั่นหมายว่าเกมรับของนิวคาสเซิลเอาเกมรุกแมนซิตี้ไม่อยู่แน่ครับ สองลูกมีครับ ก็ลุ้นประตูที่ สาม ไม่น่าจะยากเย็นจนเกินไปนะครับแมนซิตี้หวังจะเป็นแชมป์เอฟเอคัพพวกเขาเป็นเต็งหนึ่งและจะบุกชนะนิวอย่างน้อย สอง ประตูครับผม